ตั้งนี่
โอเค
โอเคมันตั้งไม่ได้
ถ้าเป็นหินจะไม่ทำเพราะหินจะรู้สึกว่าก็เห็นก็รู้อยู่แล้วมันไม่ตั้งไม่ได้
อันนี้เอานี่มาแล้วก็
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ
ขอเช็ค เพื่อความชัวร์
141 คน
เพื่อความชัวร์ขอเช็คอีกทีสิ
ทำไม ทำไมอ่ะ
อ่า
ไม่เห็น
เนื่องในวัน
ตลาด
ตอนนี้กี่คนแล้วครับ329เดี๋ยวเราให้ครบ500ก่อน
500
500K
แล้วเราจะทำอะไรหรอ
แล้วเราจะปิดเลย
เราจะขอบคุณไงที่เขาอุตส่าห์
โอเค
นึกถึง หนึ่งสองสาม
ไหนไหนดูซิดูซิ ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกเต้มันไม่ได้ขึ้นเยอะขนาดนั้น
ไม่รู้สึกเลยไม่รู้สึกเลย
อ่ะแล้วเราจะ
อาการแพ้ของเต้ไม่ได้เป็นหนักขนาดนั้นครับเต้
ใช่
ใช่ก็บอกแล้ว
หมอวินิจฉัยแล้ว
ไม่ซื้อมันแย่ไปหมดเสื้อก็
อย่า
อาการแพ้ของคุณไม่ได้เยอะขนาดนั้น
เสื้อ
เห็นไหม ice breaking เรียบร้อยแล้วไม่ต้องนี่เรา
TKY
คุณอะ
มันมีที่
เต้นิวี
Did you give this to
คิดถึงน้องลี่มากสวัสดีครับบอสสวัสดีครับกันกัน
John already?
I'm little bit
สวัสดี
ถ้าเกิดเธอเจอเขาเธอก็ไปให้
ได้
นักแสดงลับของ Cherry Magic คือคนลายซีสีเหลืองครับ อ๋อใช่
อะไรนะเขาพูดว่าอะไร
เขาบอกว่าไอเป็นนักแสดงลับซึ่งไอเล่นอยู่หนึ่งบทก็คือบท
ที่เป็นเสียงใช่ปะ
คนที่โทรมาวีน คนที่โทรมาวีน
ซึ่งง่ายไหมจะวิน
ง่ายมาก
นั่น
ไม่
ต้องทำให้ดูเรียบร้อยกว่าที่รู้สึกด้วยซ้ำ
ต้องบิวอะไรหรอก
มาแล้วสวัสดีครับมาเร็วเอาเก้าอี้มาเร็ว
สวัสดีครับอุ้ยตัวละครลับของจริง
มีตัวละครลับอีกหนึ่งคนฮะ
และในที่สุดนะครับเราก็ได้
อะไรมีไลฟ์ด้วยเหรอ
ให้โดมดิงดองสักที
อะไรอะ อะไร
นี่คือของฝากตั้งแต่เกาหลีจะให้โดมดิงดองแล้วก็ไม่ให้สักที
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังครับทุกคน
ก็ไปสิ
เธอนั่งกลางสิ
ทุกคนดู
เอาทำไมอ่ะ เอาทำไมหินจะไปเอาเก้าอี้มานั่งนี่เหรอ นั่งด้วยกัน
เขาหยิบให้อยู่
เอ้า ขอบคุณนะครับเปลี่ยนกระเป๋าใหม่เลย โอ้โห คืออะไรต้องสะพาย กระเป๋ารองเท้า
ไม่เผื่อไปใส่ของไปออกกองเล็กๆมันเล็ก
มีตัวดีด้วยนะ
ตัวนี้ด้วย
แล้วก็ถักหน้าด้วย
หมานะ Why the road
ๆวายจะโดดวายจะโดดตัวแทน สาววาย
The road นี่เป็น The road นี่เป็น
เป็น code name เป็น name แบบเป็นชื่อในวงการไปแล้ว
เกลียด สวัสดีครับ
ดาโดด FC มาแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ไกลบ้านนะดศ
ไม่ไกล
ซึ่ง
จนสุด
ดาโดดมีคู่จิ้นแล้วนะก็คือดาโดดดูใช่ไหม
อะไร
ใคร
ฮะใครอีก
โอโรมไง
อ๋อโอโดม
โอโรม
โอโดม
เกลียดอ่ะ
วันนี้ไม่ครบแก๊งใช่ไหมคะวันนี้น้องแจนติดงานแล้วก็
ใช่เหรอ
ซิง
ซิง
อยู่เขาใหญ่
อยู่มันใหญ่มาก
ใช่ครับ
Cherry Magic Special App
อ๋อยังขาดมาร์ก ด้วยครับ
พี่โดมไปเสพ
มาไปไหน
ครับผม
พี่โดมไปเสพโมเมนต์เหรอคะ
มาร์กไปต่างประเทศครับ
ที่ไหนครับ
มาเสพ moment ครับ
ไป ยี่ครับยี่
เมื่อคืนเป็นอะไรเมื่อวานเป็นอะไรกันอ่ะ
ครับ
เหนื่อยอ่ะ
เพื่อนครับ
เป็นอะไรกันเป็นอะไรนะ
ดูเหนื่อย
ใช่เหนื่อยนิดหน่อยแต่ก็ไม่เหนื่อยมาก
ตลกอ่ะตลกพี่แจ็คอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มีแต่มีมในทวิตเตอร์อยู่
อ๋อ อ๋อเป็นอะไรหมายถึงว่าตอน
พี่แจ๊คทำหน้าอย่างงี้
เอ้ยจูเห็นจูมัน retweet อยู่ตลกอ่ะ
นี่ขนาดไม่ได้แบบ
แต่ไม่ได้
รับ การบอกเล่าอะไรก็คือ
มาเลยจะ bye bye แล้ว
ใช่เหรอ
ขอบคุณหน่อย
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามแล้วก็ support พวกเราเสมอมา
ขอบคุณหน่อย
อ่ะขอบคุณหน่อยเร็ว1 ปีเชอรี่แมจิก
ไหนหัวไหนหัว ไหนหัวขอบคุณหน่อย
ขอบคุณที่วันนี้แบบยังแบบจำได้เอาจริงถ้าพวกเราไม่นัดกันทุกคนจะจำได้เพราะว่าหรือเขาจำได้อยู่แล้ว
เขาจำได้อยู่แล้ว
เขาจะได้ก่อนพวกเรา
เขาจำได้ก่อนเรา
เขา
เขาจำได้ก่อนพวกเราเหรอ
จำได้ก่อน
โอเคขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ยังคิดถึงนี่กำลังนั่งดูแท็กไปกินข้าวกันแล้วก็นั่งดูแท็กกันแล้วก็
เฮ้ยขนมมาแล้ว อันนี้อะไรอะครับ
คิดถึงก็เลยแบบนั่งขุดรูปเก่าๆที่แบบเคยถ่ายไว้แล้วก็มาลงกันอะไรเงี้ย
Milk Meringue
มีไหมล่ะ
มี
ขออวดหน่อยสิ
เต็มเลยเดี๋ยวให้ดู
อ่ะลงใน Twitter เอา
ใช่ใช่เดี๋ยวให้เจอใน
โอเค
Twitter
เราสั่งมัทฉะเอเมอแรงไม่ใช่เหรอ
อันนี้ทำ
Thank you นะครับ No you
นี่ว่าเอเมอแรงเหรอ
เขาตอนเขาทวนอะเขาจะได้ยินว่า milk meringue ฉันก็เลยไม่เถียงอะไร
โอเคโอเคแต่ว่า
มีอะไรพูดถึงมาหมี่ไหม
หืม I love every mommy ครับบ๊ายบาย
ภาคสองด่วนค่าเขาบอก
อะไรนะภาคสองโดนฆ่า
ด่วนไม่ภาคสองด่วนค่า
อ๋อ
ด่วนค่าไม่โดนฆ่าไม่มีใครโดนฆ่าบอกด่วนค่า
เออ
ไปอ่ะทูเนี่ย
โอเคบ๊ายบายครับทุกคนขอบคุณมากๆครับ รอติดตามได้นะครับ
อยากให้มีซีรีส์
ขอบคุณครับ
หมาเห่าเครื่องบินนะครับแล้วก็มีสติหน่อยนะครับคุณที
แบบที่
แล้วก็นี้อะไรนะไ
อะไร Love you teacher
ใจเย็นๆนะ
อ
ใจเย็นๆนะ
เนี่ย
เปิด
เพิร์
อุ้ยนี่น่ากิน ซานต้า
เฮ้ยซันต้า
ซานต้า
ทำไม
ซานต้า not Santa
แสนต้า
ซานต้า
American English
ซานต้า
แซน
แสนฉา
ซานต้า
แสน
ซาน
โอเคครับ
นี่
ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ดาเน่
ก็คือน้ำแข็งใสปะ
เราทำไงอ่ะ
ใช่ ใจเย็นนะดอ
โอเค